คณิตศาสตร์พี่แม็ก พิชิตสนามสอบเข้าม สี่ ระดับท็อป เตรียมอุดม MWIT เควิท
คณิตศาสตร์พี่แม็กสอนดีมากค่ะ
มาวันแรกผมก็ได้เทคนิคใหม่ไปสองสามเทคนิคแล้ว
ทำให้ชอบเลขมากขึ้นด้วย
เพราะงั้นทุกอย่างไม่เกินสิ่งที่พี่แม็กสอน
เลขมันปั้นไม่ได้ในเวลาอันสั้นนะครับ
วางกลยุทธ์ตะลุยข้อสอบแบบ Work Smart
ผมว่ากลยุทธ์มันสำคัญนะมันต้อง work smart ด้วยคุณ ข้อสอบคนอื่นผมไม่สนใจแต่ข้อสอบผมครึ่งหนึ่งคือโอเค
อ่านเองเราทำเองครับ ไม่เหมือนการที่มีคนคอยอธิบายให้เราฟังอะครับ
โจทย์ซับซ้อนผ่านฉลุย เบื้องหลังที่ หนึ่ง เตรียมอุดม สิบ ปีซ้อน
ที ยู Exam เนี่ยที่พี่เฉลยนะ ต้องเก็บทุกข้อนะ
ทำโจทย์มอต้นพี่แม็กก็สนุกดีเหมือนกัน
โจทย์น่าสนใจทำให้ผมได้รู้หลายอย่างมากกว่าเดิม
ถ้าเก่งเลขบทไหนที่จะดี
พี่แม็กเขามีโจทย์ที่แบบดีแล้วก็อาจจะไม่เคยเห็น
เราคนที่มีโจทย์ที่ advance มากๆที่ผมรู้จักก็คือพี่แม็กครับ
ที ยู Exam อ่ะถ้าเปิดสดได้ก็มาเจอกันที่ห้องใหม่ at home โคตรน่าเรียน สุดยอดออฟฟิศที่น่าทำงานที่สุดในโลกตอนเนี้ยแล้วก็จะได้ดูคะแนนเพื่อนด้วยและได้มาเจอหน้ากัน ถ้าเปิดไม่ได้ก็ตั้งใจเรียน เก็บเฉลยทุกข้อที่พี่พูดเพื่อความรู้เก็บทุกเม็ดได้จะดีที่สุด
ติวกับพี่แม็กวันนี้ที่ at home โปรโมชั่นเพียบ ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้ที่ at home
เรียนกับพี่แม็กที่ at home นะครับ สแกน คิว อาร์ code แล้วโหลดเลย
Perfect มากค่ะ